สวัสดีครับอามูจากช่อง D.A.D.channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนทำฟูซิลี่ไก่ซอสพิซซ่านะครับ วัตถุดิบนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะครับ วัตถุดิบส่วนของสดนะครับ ก็จะมีไก่550 กรัม เราใช้เป็นสันในไก่นะครับ แล้วก็ หัวหอมใหญ่ 60 กรัม มะเขือเทศ 300 กรัม ไข่ไก่ 5 ฟอง ซอสมะเขือเทศ 500 กรัม แล้วก็ผัก3สี 200 กรัมครับ ส่วนวัตถุดิบของแห้งนะครับ ก็จะเป็นเส้นฟูซิลี่ 500 กรัม น้ำมัน น้ำ พริกไทย ออริกาโน่ แล้วก็เกลือครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาเตรียมน้ำเพื่อต้มเส้นฟูซิลี่นะครับ โดยเราจะใช้ปริมาณน้ำ 1 ลิตรต่อเส้น 100 กรัมนะครับ เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใส่เส้น ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการผัดไข่นะครับ โดยเราจะใส่น้ำมันแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับ จากนั้นตั้งไฟรอกระทะร้อนแป๊บหนึ่ง หลังจากกระทะเริ่มร้อนนะครับ แล้วก็เทไข่ลงไปเลย เราจะยังไม่คนนะครับ เราจะรอไข่ขาวให้สุกขึ้นมาระดับหนึ่งเราค่อยคน ไม่งั้นถ้าคนไปก่อนมันจะออกมาคล้ายๆไข่เจียว แล้วก็ใช้วิธีการวนเอา ไข่แตกไข่ฟอง เนี่ยพอไข่ขาวตรงขอบเนี้ยเริ่มสุกเราก็เริ่มมาแซะกันได้ มาแซะมาผัดกันละ เราก็พยายามขยี้ให้มันเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับ อย่าให้มันเป็นก้อนๆรวมกัน ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตักใส่จานพักไว้นะครับ หลังจากเราพักไข่ไว้นะครับ เราก็มา ทำการผัดไก่ครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยเหมือนกันครับ แต่ว่าเยอะกว่าไข่เมื่อกี้นะ พอน้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เราผัดนานอยู่พอสมควร แล้วก็ใส่ลงไป พอไก่สุกนะครับ แล้วก็ ปิดแก๊สครับ แล้วก็เอาไปพักไว้ก่อน หลังจากเราเอาไก่ไปพักนะครับ เราจะมาทำตัวซอสกัน ใส่น้ำมันแค่เล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราใส่หัวหอมลงไปผัดนะครับ ผัดไปสักพักหนึ่งให้มันนิ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับเราใส่น้ำเล็กน้อย ถ้ามันน้อยใส่ หลังจากนั้นเราก็เอามะเขือเทศนะครับใส่เข้าไป ถ้าใครอยากได้ความหอมจริงๆใช้เป็นเนยแทนได้นะครับส่วนนี้ แล้วเราก็ตั้งไฟทิ้งไว้อย่างนี้สักพักจนมะเขือเทศเละนะครับ เดี๋ยวเราไปทำต้มตัวเส้นกัน ตัวเส้นนะครับพอน้ำเริ่มเดือดเราจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงครับ เพื่อไม่ให้เส้นติดกันตอนต้มนะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่เกลือเล็กน้อย แล้วเราก็ใส่ตัวเส้นลงไปเลย ตัวเส้นนี้นะครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ5 ถึง ไม่เห็นที่ ยี่ห้อนี้นะครับใช้อยู่ที่ประมาณ 5-7 นาทีนะครับเวลาต้มถ้ายี่ห้ออื่นก็ต้องอ่านตามข้างถุงนะครับ หลังจากเทลงไปแล้วก็คนมันนิดหน่อยเพราะว่า พอมันโดนน้ำแล้วมันจะติดกัน คนแค่นิดเดียวนะครับแล้วเราก็พักน้องไว้ละ หลังจากนี้ก็รอมันสุกนะครับ ตัวซอสของเรานะครับเนี่ย มะเขือเทศก็จะเริ่มเละนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการ ใส่ผักสามสีลงไปผัดให้มันสุกครับ ผักสามสีสามารถซื้อได้ตาม ห้างทั่วไปนะครับ ตัวผักสามสีนะครับก็จะมีข้าวโพดแครอทและก็ถั่วลันเตาครับ ในกล้องเห็นไหมเอ่ย เห็นแหละอ๋อ พอผัดไปได้สักพักหนึ่งนะครับเราก็มาใส่ตัวซอสมะเขือเทศ แล้วก็เทลงไปเลย เพื่อความง่ายนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ไม้พายนะมันจะออกไปหมดเห็นไหม ไม้พายทำขนมนั่นแหละครับ จากนั้นเราก็คน พอเราคนไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มไม่ร้อนละเพราะซอสเราไม่ร้อนแล้วก็มาปรุงรส เราใส่พริกไทยนะครับนิดหน่อยเอาแค่มีกลิ่นเพราะว่าเราจะให้กลิ่น Oregano แรงกว่านะครับ ผมใช้เป็นพริกไทยเม็ดนะครับไม่ใช้เป็นพริกไทยป่นนะ จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับเพื่อตัดความหวานของตัวมะเขือเทศกับซอสมะเขือ แล้วก็คนไปนิดนึง จากนั้นเราก็มาใส่ตัว Oregano นะครับ เนี่ยอันไหนที่มัน โผล่ขึ้นมาไม่เละอย่างเงี้ยแล้วก็กดๆมานิดหน่อยชิ้นนี้เห็นไหม แล้วก็มาบี้ๆมานิดนึง จากนั้นเราก็มาใส่ตัว Oregano นะครับ Oregano ใส่ได้ตามต้องการครับใครชอบให้หอมมากเราสามารถใส่เยอะได้ อย่างผมชอบกลิ่นพวกนี้เราก็จะใส่เยอะ เวลากินพิซซ่าทีนึงก็แบบใส่ทีเยอะแยะอะไรอย่างนี้ ใส่หมดเลยดีไหมอีกนิดนึง <laughs> Oregano ใครหาตาม ห้างแถวบ้านไม่ได้นะครับก็ เราไปหาจากไหนนะมี
ฟู้ดแลนด์
อ๋อฟู้ดแลนด์เราสามารถหาได้ที่ฟู้ดแลนด์นะ ไปกี่ครั้งก็มี เคยหาที่บิ๊กซีแถวบ้านมันไม่มีอ่ะไม่รู้แถวบ้านคุณมีไหม ใครเคยเจอแถวบ้านบิ๊กซีตัวเองคอมเมนต์บอกหน่อยสิ อ่ะทีนี้แค่นี้เราก็เสร็จละ เราคราวนี้เราก็มารอเส้นละ หลังจากเราต้มไปประมาณของเราประมาณ6 นาทีได้เนาะ มันก็จะแบบเนี่ย เส้นก็เริ่มบวมออกมาละ เราเอาแค่6 นาทีพอเนาะ ข้างห่อเขาเขียนมา 5-7 นาทีนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปกรองน้ำออก เนี่ยพอเทน้ำออกแล้วนะครับ จะเป็นงี้ เราต้องเทให้แห้งนะครับไม่งั้นตัวซอสที่เราทำเนี่ยมันจะเหลวมันจะกลายเป็นน้ำซุปนะครับ เนี่ยให้ดูข้างใน เห็นไหมเอ่ยเทให้แห้งเลยไม่ให้มีน้ำเลย เพราะว่าตัวซอสเราก็มีเติมน้ำไปแล้วอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ ใส่ไข่กับไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับลงไป ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับไข่ จากนั้นเราก็คลุกๆนิดนึง เพื่อไม่ให้มันติดกันนะครับ หรือใครไม่ชอบไก่นะครับสามารถใส่เป็นพวกแฮมหรือไส้กรอกอะไรพวกนี้ก็ได้จริงๆมันแล้วแต่เราแหละใส่เบคอนอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวซอสลงไปเอาลงไปคลุก ไม้พายอยู่ไหนเอ่ย แนะนำถ้าทำซอสอย่างนี้ให้ทำในกระทะเทฟลอนนะครับไม่งั้นมันจะติด เนี่ยตรงขอบๆมันจะติดแต่ว่าอันนี้เป็นกระทะเทฟลอนเนาะปาดก็ออกกันนี่ปาดออก บอกตอนนี้ทันไหมเตือนตอนเนี้ย <laughs> ทำไปแล้วเพิ่งมาเห็นเตือนท้ายคลิปเลย จากนั้นเราก็มาคลุกๆๆจริงๆใครชอบผักอย่างอื่นสามารถใส่ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นผักสามสีจะเป็นพวกบรอกโคลีหรืออะไรพวกนี้ก็ได้แล้วแต่เราชอบ แต่ส่วนตัวที่บ้านไม่มีใครกินบรอกโคลี นี่ เราก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็คลุกให้ทั่วนะครับ สูตรนี้ทำกินได้ถ้า เป็นคนที่ไม่ได้กินเยอะกินแบบกินปกติอะ ไม่ได้กินน้อยไปหรือกินเยอะไปก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 9-10 ที่นะครับ ใครคิดจะทำขายหรือว่ายังไงก็สามารถทำตามได้นะครับ เดี๋ยวลองทำกินเองก่อนเนาะ นี่ครับหน้าตาก็จะมาประมาณนี้ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบตัวมะเขือเนี่ย ถ้าอยากให้เด็กกินแต่ว่า กลัวเด็กเห็นอะไรเงี้ยเราสามารถเอามะเขือเนี่ย ไปต้มนะครับแล้วก็ลอกเปลือกออก พอไปต้มกับซอสเนี่ย มันก็จะเละไปด้วยครับจะไม่เห็นเปลือก แต่อันนี้พอดีเรากินได้เราก็เลยใส่เข้าไปเลย หอมใหญ่ก็สามารถซอยแบบ สับให้เป็นชิ้นชิ้นเล็กๆๆไปเลยครับเพื่อพอต้มปุ๊บมันก็จะแยกไม่ออกเนาะเด็กก็จะกินเข้าไปด้วย อย่างพวกนี้เนี่ยพวกแครอทข้าวโพดแล้วพวกนี้ เด็กสามารถเคี่ยวออกได้แต่ว่าถ้าเป็นพวกนั้นเด็กเคี่ยวออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกัน ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับฟูซิลี่ไก่ซอสพิซซ่าครับ นี่ สามารถไปลองทำตามได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆที่เราจะลงเพิ่มนะครับของทางช่อง DAD D.A.D.channel เรานะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย